ครับ ผักอีตู่ ทำอะไรกินเนาะวันนี้นายเก้า
อ๋อ
แกงผัก
แกงผักหวาน
โอ้ผักหวานไหมงามแท้ไหม เขาเจ้าเก็บให้ไหม เนี่ย แม่ของจุฬาเก็บให้ เขาเจ้าปลูกเยอะไปหมดเลย เต็มไปหมดเลย เป็นสวน
กินได้ลูกกินได้กินได้
ชิมได้กินได้
ไม่ไม่ทำการใส่บาตรเลย
บัว
ฝนตกอ่ะ
ฝนตก
ไม่ได้หรอกเอาถึงไม่ได้ไว้คือผมก็ยัง
ฝนไม่ตกเลย ทำงานครับ
เยอะมากเลย เยอะลูก
ครับผม
พ่อพ่ออย่าใส่น้ำไหล ไว้จะเติมที่หลัง
อืม
มันเด็ดเด็ดแต่ไป เดี๋ยวไม่ขนาดนี้นะคะ อืม
เอา
เขาก็เลยอ๋อเลยใส่ผักหวานเขาเลยบ่ได้ใส่เห็ดขม เป็นแกงเห็ดขม
เสร็จเลย
แซ่บ
ใส่ผักหวาน ถ่ายขึ้นมาหน่อยดูดูไม่ใช่ ยกดูนี้ด้วย ก็แมงลัก
แมงลักครับ
ผักอีตู
ผักอีตู่
อืมใส่ลงไปเลย
อีตู่
แล้วก็ปิดไฟ
ปิดไฟ
ถ่ายไฟ เสร็จแล้วครับแกงผักหวาน